คือเดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องก่อนนะ บ้านหลังนี้ผมสร้างเสร็จไปประมาณปีกว่าแล้วนะครับ โดยที่ผมก็มีคลิปขั้นตอนงานก่อสร้างต่างๆของบ้านหลังนี้ไว้นะครับ ลงไว้ค่อนข้างนานแล้วล่ะและที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยก็คือไม้พื้นนะครับ ไม้พื้น WPC เป็นไม้พื้นสำหรับปูระเบียงภายนอกนะครับ WPC ด้วยความที่ผมเห็นว่าตัวไม้เนี่ยมันมีสีสันและลวดลายค่อนข้างสวยนะ แล้วเนื่องจากมันเป็นวัสดุ WPC เนี่ยที่มันจะแบบทนน้ำทนแดดอะไรต่างๆ พวกนี้ผมก็คือเลือกใช้เป็นไม้พื้นระเบียงภายนอกให้กับลูกค้าท่านนี้นะครับคราวนี้ทางผู้ขายบริษัทผู้ขายกันละกันเขาก็เคลมไว้นะว่า ทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็รับประกัน 15 ปี แต่ว่าจะต้องติดตั้งใช้อุปกรณ์ใช้ทุกสิ่งอย่างของบริษัทเขาทั้งหมดนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรดูนะว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแผ่นไม้พื้นนะครับผู้ขายเขาก็บอกว่าคุณจะต้องวางตรงตัวตรงเนี่ยก็ต้องเป็น WPC เหมือนกันนะครับทุกๆระยะเท่าไหร่ 30 เซน 30 เซน 30 เซนผมก็วางไปทียิบเลยเห็นไหมและไอ้ตัวยึดเนี่ยก็ต้องใช้ของเขาเท่านั้นนะครับสั่งมาสำหรับไซต์งานนี้ไม่รู้กี่พันตัวนะฮะปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับก็ปรากฏว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วประมาณปีหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะข้างหลังตัวแผ่นไม้พื้นเนี่ยมันมีลักษณะกระเดิดขึ้นกระเดิดลงโค้งซ้ายโค้งขวาเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับบางส่วนก็งัดหลุดออกมาจากหัวน็อตเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยทั้งนั้นที่ผมก็ติดตั้งตามกรรมวิธีที่ระบุไว้จากผู้ขายนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเห็นไหมครับตัวแผ่นไม้เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาโกงขึ้นโกงลงนะครับหดบ้างยืดบ้างนะครับแล้วก็บางส่วนก็ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับที่เห็นผมยิงน็อตไว้ด้านบนเนี่ยแบบเนี้ยผมมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้เบื้องต้นก่อน และอย่างพวกรอยต่อเนี่ยมันก็มียืดมีหดใช่ไหมครับแล้วจากที่มันตรงๆอยู่มันก็เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาอย่างเงี้ยหลุดออกจากเบ้าเลยแบบนี้ก็มีนะครับบางส่วนก็ปริแตกแบบนี้นะครับแผ่นไม้ก็จะปริแตกเป็นร่องเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับกระเดิดขึ้นกระเดิดลงนะครับรอยต่ออะไรต่างๆก็ไม่สวยเหมือนตอนที่ติดตั้งตอนแรกเนี่ยเห็นไหมครับตัวแผ่นไม้เนี่ยนะครับมันจะแตกเป็นลายยาวแบบนี้แตกแบบนี้นะครับตอนนี้ผมก็ให้ช่างไล่รื้อทิ้งให้หมดนะครับและที่เห็นเนี่ยที่เป็นเส้นแนวตั้งพวกนี้อันนี้คือไม้ตรงนะครับที่บริษัทผู้ขายเขาระบุมาว่าผมต้องเอาไม้ตรงของเขาเพื่อมาติดตั้งกับตัวคลิปล็อกนะครับแต่ผมจะให้ดูสภาพคลิปล็อกนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเกลียวเนี่ยมันกินเนื้อตัวตรงขึ้นมาติดเกลียวขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าเราจะหยิบตัวไหนมาดูนะครับจะถอดแบบใช้สว่านถอดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้มืองัดขึ้นมาเลยตรงๆก็ได้ไอตัวเกลียวของคลิปล็อกเนี่ยมันกินเนื้อของตรงเนี่ยหลุดขึ้นมาเลยและไอตัวตรงพวกนี้เนี่ยตรงพวกนี้ไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรเลยนะไม่ได้มีความเหนียวหรือความแข็งแรงอะไรแบบไม้หรือเหล็กนะครับเป็นเหมือนพลาสติกเนี่ยแหละแล้วก็สามารถยุ่ยได้เนี่ยผมสามารถใช้เล็บจิกขึ้นมาเป็นชิ้นๆเศษๆพวกนี้ได้นะครับในเบื้องต้นนะผมก็ได้แจ้งปัญหาไปทางผู้ขายนะครับว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราจะแก้ไขปัญหายังไงอะไรยังไงผมก็ส่งไปทั้งถ่ายวิดีโอส่งไปส่งรูปไปอะไรไปต่างๆนานาอธิบายทุกอย่างแล้วรู้ไหมครับว่าเขาตอบผมว่าไงเขาบอกว่าผมติดตั้งผิดวิธีไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันทางบริษัทผู้ขายเขาก็ยืนยันคำเดียวว่า ไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันค่ะอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือผมฟังคำตอบแล้วผมก็อึ้งนิดๆนะฮะแทนที่จะแบบว่าถามไถ่กันหน่อยนะส่งคนมาดูหรือว่าอะไรยังไงว่ามันเกิดปัญหาอะไรแบบไหนกับผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ผมนี่บอกตรงนะผมนี่ขึ้นเลยนะผมก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะไอ้วัสดุที่เราเอามาติดตั้งให้เนี่ยทางผู้ขายเขาลอยแพตัดหางปล่อยวัดเราแล้วนะครับผมซื้อวัสดุไม้เทียม WPC นะทั้งตัวฝ้าทั้งตัวระแนงทั้งตัวไม้พื้นนะสำหรับบ้านหลังนี้นะไม่ใช่ถูกๆนะครับรวมเป็นเงินมูลค่าหลายแสนบาทพอทางผู้ขายเขาปฏิเสธการรับผิดชอบไปแบบห้วนๆแบบนั้นเรียบร้อยนะทางผมทำยังไงต่อได้ครับทางผมก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับในเมื่อผมเป็นคนนำเสนอว่าเราจะใช้วัสดุชนิดนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดเลยก็คือว่าผมรื้อทิ้งหมดเลยบ้านนี้ก็เสร็จไปเป็นปีแล้วผมก็มารื้อทิ้งออกให้หมดเห็นไหมครับนี่กำลังรื้อกำลังอะไรอยู่นะรื้อออกไปทำกรงหมงกรงหมาอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็สั่งกระเบื้องมาใหม่เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับเอามาปูให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะฮะผมถือว่านี่เป็นความรับผิดชอบและความรับผิดชอบเนี่ยก็ควรจะเป็นสิ่งที่พี่ช่างหรือผู้รับเหมาทุกท่านควรจะมีนะฮะรับผิดชอบในสิ่งที่เราตัดสินใจรับผิดชอบในสิ่งที่เรานำเสนอรับผิดชอบในสิ่งที่เรากระทำนะครับอย่าประพฤติตนแบบบริษัทที่ขายไม้พื้นนี้ให้ผมนะฮะวงการก่อสร้างจะพัฒนาดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะนะครับคราวนี้ก็กลับมาเรื่องที่ว่าผมติดตั้งผิดวิธีนะครับหนึ่งเนี่ยผมวางตรงทุกๆระยะที่เขากำหนดแล้วผมคิดว่ามันน่าจะต่ำกว่า30เซนด้วยซ้ำไปน่าจะ20กว่าเซนนะครับถี่มากนะครับผมสั่งไอ้เฉพาะค่าตรงมาตรงอย่างเดียวนี่ก็หลายหมื่นนะครับแล้วก็การติดตั้งของผมเนี่ยตรงเนี่ยไม่มีขยับเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมกรีดร่องในปูนแล้วก็ฝังตรงลงไปแล้วก็ยึดพุกลงไปอย่างนี้นะครับตรงผมติดตั้งเนี่ยค่อนข้างแน่นหนานะครับตอนนี้เราจะรื้อตรงขึ้นมาเนี่ยยากมากนะครับเพราะว่ามันงัดไม่ได้งัดมันหักแตกหมดนะฮะมันจะแตกลักษณะเนี้ยเนื่องจากเนื้อวัสดุมันไม่ได้แข็งแรงอะไรเลยนะไอ้รอยเจาะรอยน็อตเนี่ยเห็นป่ะมันลุ่ยเป็นขุยๆอย่างนี้ออกไปได้เห็นป่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาเล็บจิกๆดูมันก็หลุดออกมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมติดตั้งตรงตามระยะที่เขาบอกแล้วน้อยกว่าด้วยซ้ำไปไม้พื้นแต่ละแผ่นผมติดตั้งด้วยอุปกรณ์คลิปล็อกของเขาตามแบบทั้งหมดนะครับแต่ปัญหาเกิดที่ตัวไม้พื้นกับตัววัสดุที่เป็นตรงพวกนี้นะครับไม่มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะยึดตัวแผ่นไม้พื้นที่มันจะบิดขึ้นบิดลงอะไรต่างๆได้แล้วไม้พื้นก็มีปัญหาแตกด้วยตัวเองอีกต่างหากสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทราบว่าผมซื้อไอ้ไม้พื้น WPC ตัวนี้กับบริษัทไหนยี่ห้ออะไรนะก็หลังไมค์มาสอบถามกันได้นะครับผมยินดีให้ข้อมูลเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เพื่อนๆจะได้ใช้ความระมัดระวังอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนกันแล้วกันนะผมฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ